สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้ หลังจากที่พวกเขาได้เห็นน้องเทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ ได้รับเหรียญทองโอลิมปิก จากกีฬาเทควันโด ซึ่งเป็นกีฬาประจำชาติเกาหลีใต้ ภายใต้การฝึกซ้อมของโค้ชเช วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นควันหลงของมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมที่เพิ่งจบลงไป ซึ่งประเทศไทยของเราได้มาหนึ่งเหรียญทอง สามเหรียญเงิน และสองเหรียญทองแดง โดยเหรียญทองที่ได้จากกีฬาเทควันโดนั้นทำให้สื่อเกาหลีใต้ให้ความสนใจเหรียญทองนี้เป็นพิเศษ เนื่องจากกีฬาเทควันโดเป็นกีฬาประจำชาติเกาหลีใต้ และผู้ฝึกซ้อมก็คือโค้ชเชที่เป็นชาวเกาหลีใต้ แต่ด้วยผลงานความทุ่มเท และหัวใจเป็นคนไทยทำให้โค้ชเชปัจจุบันได้รับสัญชาติไทยเรียบร้อยแล้ว และเปลี่ยนชื่อเป็นชัดชัยเช นอกจากนี้สื่อเกาหลีใต้ก็ได้พูดถึงปฏิกิริยาของน้องเทนนิสหลังจากที่คว้าเหรียญทองในครั้งนี้ ซึ่งมีการก้มไหว้ขอบคุณโค้ชเชทำให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สื่อเกาหลีใต้และชาวเกาหลีใต้ต่างพูดถึง นอกจากนี้ยังกล่าวชื่นชมน้องเทนนิสที่เป็นนักกีฬาเทควันโดระดับโลก และไม่มีใครสู้เธอได้ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัม เรามาฟังกันว่าชาวเกาหลีใต้จะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า การที่พาณิภัคก้มลงไหว้ขอบคุณโค้ชมันแสดงถึงความเคารพและความพยายามที่ทั้งสองทำงานกันอย่างหนักด้วยกันมา ตลอดการเป็นศิษย์และอาจารย์ ยินดีกับประเทศไทยด้วยที่คว้าเหรียญทองนี้มาได้ ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่ายกย่อง พวกเขาเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อนุญาตให้ชาวเกาหลีเหนือที่หลบออกมาส่งกลับมายังที่เกาหลีใต้ แทนการส่งคืนกลับเกาหลีเหนือ ซึ่งการที่ประเทศไทยได้โค้ชเชไป ฉันถือว่านี่คือของขวัญแทนคำขอบคุณคนไทยที่ปฏิบัติดีตลอดมา ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มาเปรียบเทียบประเทศไทยในเรื่องนี้ว่า ประเทศไทยปฏิบัติต่อโค้ชเกาหลีใต้ได้ดีมากๆ แตกต่างกับประเทศอินเดีย พวกเขาได้โค้ชเกาหลีใต้ไปฝึกซ้อมการยิงธนู และเมื่อพวกเขาได้วิชาไปแล้ว ก็ทำการขับไล่โค้ชออกทันที มันช่างน่าอาย มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า พาณิภัคเป็นนักเทควันโดที่สุดยอดมากๆมันจะมีสักกี่คนในโลกนี้ที่จะคว้าสองเหรียญทองติดต่อกันและนี่เป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วว่าเธอคือสุดยอดนักเทควันโดอย่างแท้จริงความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่าเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับโค้ชเชฉันไม่ค่อยสนใจมากนักฉันสนใจเพียงแต่พาณิภัคที่เธอสามารถคว้าเหรียญทองสองสมัยติดต่อกันเธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอมีทักษะที่พิเศษเนื่องจากการคว้าเหรียญทองในการแข่งขันโอลิมปิกด้วยกีฬาเทควันโดมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่ามันเป็นภาพที่สวยงามมากนักกีฬาก้มไหว้ขอบคุณโค้ชฉันสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของเธอซึ่งมันเป็นภาพที่น่าจดจำที่สุดของการแข่งขันโอลิมปิกที่ปารีสรวมถึงเป็นภาพแห่งความทรงจำของคนไทยอีกด้วยความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่านี่ไม่ใช่การโค้งคำนับแบบธรรมดาแต่เธอได้แสดงถึงความเคารพต่อโค้ชด้วยความซาบซึ้งและมันก็เกิดขึ้นน้อยมากๆต้องขอบคุณพาณิภัคและยินดีกับเหรียญทองของประเทศไทยนี้ด้วยมาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่าฉันชอบรอยยิ้มของคนไทยพวกเขายิ้มด้วยความจริงใจและดูไร้เดียงสาสำหรับฉันขอแสดงความยินดีกับเหรียญทองโอลิมปิกนี้ด้วยมาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มาเปรียบเทียบโค้ชเทควันโดของประเทศเกาหลีใต้ตรงนี้ว่าโค้ชเทควันโดชาวเกาหลีใต้ที่ไปทำงานที่ต่างประเทศประสบความสำเร็จกันมากมายแต่ทำไมโค้ชที่ทำงานอยู่ในประเทศของเรากลับไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันมันดูแปลกๆนะความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มาแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันกำลังร้องไห้ไปกับนักกีฬาต่างประเทศฉันขอแสดงความเคารพต่อโค้ชเชที่ได้ส่งเสริมกีฬาเทควันโดให้กับประเทศอื่นๆได้เรียนรู้ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงศิลปะการต่อสู้อย่างมวยไทยในเรื่องนี้ว่าฉันเคยไปฝึกซ้อมมวยไทยที่ประเทศไทยคนไทยได้สอนฉันเกี่ยวกับการไหว้ครูซึ่งพวกเขาให้ความสำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้และภาพนี้มันทำให้ฉันอยากกลับไปฝึกมวยไทยที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าโค้ชเชโชคดีมากๆที่เขามีนักเรียนที่ดีแบบพาณิภัคมันเป็นสิ่งที่หาได้ยากที่จะได้นักเรียนที่มีทักษะที่ดีและความเคารพต่ออาจารย์ที่ยอดเยี่ยมไปพร้อมๆกัน ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าว้าว พาณิภัคสามารถคว้าเหรียญทองในการแข่งขันโอลิมปิกได้ถึงสองสมัยติดต่อกัน แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ทั้งสองคนจึงรู้ดี และภาพที่เราได้เห็นได้แสดงถึงความรักและความทุ่มเทให้กับกีฬาเทควันโดอย่างแท้จริง ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้สั้นๆว่าฉันขอแสดงความเคารพและแสดงความยินดีต่อโค้ชเช เนื่องจากเขาไปในฐานะชาวเกาหลีใต้และเป็นการส่งเสริมกีฬาประจำชาติของเรา มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าต้องยอมรับว่ารุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมไม่มีใครในโลกนี้สามารถเอาชนะเธอได้ง่ายๆแต่ก็แอบเสียดายเพราะได้ยินมาว่านี่จะเป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของพาณิภัค มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าต้องยอมรับว่ารุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมไม่มีใครในโลกนี้สามารถเอาชนะเธอได้ง่ายๆแต่ก็แอบเสียดายเพราะได้ยินมาว่านี่จะเป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของพาณิภัค มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าฉันอยากจะส่งข่าวนี้ให้ชาวอินเดียดูจริงๆพวกเขาจะได้เปรียบเทียบกับสิ่งที่พวกเขาทำต่อโค้ชยิงธนูชาวเกาหลีใต้อินเดียนั้นคบไม่ได้จริงๆมาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าฉันไม่แปลกใจที่จะได้เห็นภาพที่สวยงามนี้จากคนไทยพวกเขามีการสอนเรื่องมารยาทในการเคารพผู้อื่นตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนและนั่นจึงเป็นนิสัยที่แท้จริงของคนไทย ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มาพูดถึงโค้ชเชต่อเรื่องนี้ว่าก่อนที่โค้ชเชจะเปลี่ยนเป็นสัญชาติไทยเขาได้รับข้อเสนอจากหลายๆประเทศด้วยเงินที่มากกว่าแต่เขาปฏิเสธมันด้วยเหตุผลที่ว่าเขาไม่ต้องการฝึกผู้เล่นคนอื่นมาต่อสู้กับลูกศิษย์ของเขาที่ประเทศไทยมันเป็นทัศนคติที่น่าเคารพจริงๆ ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่าฉันได้เสียน้ำตาให้กับวิดีโอนี้มันเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆพวกเขาเคารพซึ่งกันและกันและพาณิภัคยังเป็นนักกีฬาเทควันโดที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวคล้ายๆกันต่อเรื่องนี้ว่าพาณิภัคเคารพโค้ชเชหลังจากที่เธอชนะด้วยการก้มลงไหว้และโค้ชเชก็ปฏิบัติต่อเธอเช่นเดียวกันนั่นแสดงให้เห็นถึงความรักระหว่างครูและนักเรียนด้วยความจริงใจมาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มาเปรียบเทียบระหว่างโค้ชเกาหลีใต้และโค้ชต่างประเทศในกีฬาเทควันโดในเรื่องนี้ว่า ต่างประเทศได้โค้ชเก่งๆในการฝึกซ้อมนักกีฬาแต่เกาหลีใต้ที่เป็นเจ้าของกีฬาเทควันโดกลับไม่มีโค้ชแบบนี้มันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากกับกีฬาประจำชาติของเราในตอนนี้ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าเมื่อไม่นานมานี้คนไทยได้คว่ำบาตรการเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศของเราแต่หวังว่าจากเหตุการณ์นี้จะทำให้คนไทยมีมุมมองต่อเกาหลีใต้สมัยมาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มีมุมมองที่แตกต่างต่อเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วนักข่าวไม่ควรเสนอข่าวเกี่ยวกับโค้ชคนนี้เขาไม่ใช่คนเกาหลีใต้อีกต่อไปแล้วเขาตัดสินใจทิ้งสัญชาติเกาหลีใต้และเปลี่ยนเป็นสัญชาติไทยและนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวเกาหลีใต้โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าสมาคมเทควันโดทำอะไรอยู่ทำไมถึงปล่อยให้โค้ชเก่งๆแบบนี้ไปอยู่ต่างประเทศได้ไม่แปลกใจว่าทำไมกีฬาเทควันโดเกาหลีใต้ถึงตกต่ำลงทุกวัน และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเกาหลีใต้หลังจากที่พวกเขาได้เห็นน้องเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจได้รับเหรียญทองโอลิมปิกสมัยที่สองติดต่อกันจากกีฬาเทควันโดซึ่งเป็นกีฬาประจำชาติเกาหลีใต้ภายใต้การฝึกซ้อมของโค้ชเช หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K J Comment K J Comment.